ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ แข้งโคตรดีเซ็นฟรีล่วงหน้า อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ คนแรกวิลเลียนของสโมสรเชลซีการได้รับความสนใจและตกเป็นข่าวกับยอดทีมแห่งบาร์เซโลนาทำให้แนวรุกทีมชาติบราซิลดูลังเลอย่างมากกับการสะบัดหมึกฝากอนาคตไว้กับเชลซีแถมการเจรจากันก็ดูจะมีปัญหาเรื่องระยะเวลาของสัญญานั่นทำให้เจ้าบุญทุ่มดูท่าจะสบโอกาสเซ็นล่วงหน้าคว้าตัววิลเลียนไปแม้ว่าแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือสิงห์บลูจะประกาศชัดเจนว่าวิลเลียนเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมซึ่งดูแล้วถ้าบาร์ซ่าเอาจริงๆผมว่าวิลเลียนน่าจะเซ็นซบทีมดังกระทิงดุอย่างแน่นอนคนที่สองเปโดรจากสโมสรเชลซีเปโดรเป็นอีกหนึ่งแนวรุกของเชลซีที่กำลังจะหมดสัญญาแต่ทว่าสถานการณ์ของแข้งวัย สามสิบสอง ปีผู้นี้ต่างจากวิลเลียนไปหน่อยเพราะวิลเลียนเป็นนักเตะคนสำคัญที่แลมพาร์ดแทบจะการันตีตำแหน่งตัวจริงต่างจากเปโดรที่กลายเป็นตัวสำรองแบบเกือบจะถาวรเราจะเห็นได้ว่าหลายครั้งแข้งดาวรุ่งอย่างเมสันเมาส์หรือคริสเตียนพูลิซิชหรือคาร์ลฮัสซันโอดอยมักจะได้โอกาสก่อนเปโดรซึ่งจะว่าไปมันก็น่าน้อยใจอยู่นะครับดังนั้นไม่รู้ว่าจะต่อสัญญาทำมะเขือยาวอะไรตอนนี้ก็มีข่าวแว่วๆว่าบาร์ซ่าต้นสังกัดเก่าอยากได้ตัวเขากลับไปใช้งานเป็นอะไรถ้าไหนๆจะนั่งสำรองแล้วขอกลับไปนั่งสำรองที่บ้านเกิดแทนได้อยู่กับทีมใหญ่อย่างบาร์ซ่าดีกว่านะครับ คนที่สามคริสเตียนอีริกเซนจากสโมสรสเปอร์น้ำมูกุนซือสเปอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของอีริกเซนไปหมาดๆว่าผมได้คุยกับคริสเตียนแล้วว่าตัวเขาต้องการอยู่หรือไปแต่ผมคงไม่พูดรอรอให้นักเตะมาบอกพวกคุณเองก็แล้วกันซึ่งหากคนมีสมองฉลาดนะครับจะเห็นได้ชัดว่าจากบทสัมภาษณ์นี้น้ำมูกำลังบอกเป็นในๆว่าดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กหมดใจกับไก่เดือยทองเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วซึ่งตอนนี้อีริกเซนตกเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดแน่นอนว่าฝีตีนระดับอีริกเซนสเปอร์คงไม่อยากเสียไปฟรีๆไม่แน่อาจเร่ขายไม่ตั้งแต่มกราคมนี้เลยเพราะกับขี้ดีกว่ากำตดได้มาสักสิบห้าล้านปอนด์ก็ยังดีกว่าเสียฟรีๆซึ่งหากขายมกรากันนี้จริงก็ต้องดูแล้วแหละครับว่าสโมสรไหนผีแดงกับราชาชุดขาวจะเอาไปอยู่หรือเปล่าคนที่สี่ลูก้าโมดริชจากสโมสรเรอัลมาดริดใครจะไปเชื่อว่า สิบสอง เดือนที่แล้วโมดริชเพิ่งจะคว้า Ronaldo และ Messi คว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้สำเร็จหลังจากตัวเขาเป็นส่วนสำคัญช่วยให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ ยู ซี แอล และก็พาโครเอเชียเป็นรองแชมป์โลกซึ่งพอหลังจากรับรางวัลขวบปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีที่ยากลำบากของโมดริชอย่างมากด้วยอายุอานามที่ไปถึง สามสิบสี่ บวกกับสไตล์การเล่นที่เนิบๆไม่ได้เน้นความเร็วพอแก่ตัวไปก็ยิ่งช้าหนักจนตอนนี้ไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงจากซีเนดีนซีดานแล้วซึ่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโมดริชก็ตกเป็นเป้าหมายของอินเตอร์มิลานแต่ทว่าท้ายสุดดิวก็ล่มไปซึ่งตอนนี้โอกาสดีของทัพไอ้งูใหญ่กำลังมาถ้าหากยังอยากได้กันจริงๆมิดฟิลด์จอมเก่ารายนี้สามารถเซ็นฟรีล่วงหน้าได้นับตั้งแต่วันนี้เลยล่ะครับ คนที่ ห้า เอดินสัน คาวานี่จากปารีสแซงต์แชร์แมงใครๆก็รู้ว่าคาวานี่สร้างชื่อให้กับตัวเองในการเล่นที่อิตาลีกับปาเลโมและนาโปลีก่อนจะมาดังกระฉูดหลังย้ายมาร่วมทัพปารีสเมื่อปี สองพันสิบสาม ยิงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประตูจาก สองร้อยแปดสิบเก้า นัด ยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นศูนย์หน้าเบอร์ต้นๆของโลกลูกหนังแต่ทว่าปีนี้ช่วงต้นซีซั่นเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บบวกกับมีคู่แข่งที่หนุ่มแน่นกว่าอย่างมาโรอิคาดี้เข้ามาแย่งแถมยังทำได้ดีกว่าทำให้คาวานี่หายเจ็บกลับมาก็ต้องนั่งรอโอกาสต่อไปบนม้านั่งสำรองจะให้ไปเบียดแย่งตำแหน่งกับอีกสองตัวรุกอย่างเอ็มบัปเป้และเนย์ม่าร์ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นดาวยิงวัยสามสิบสองปีก็เลยตัดสินใจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเพราะฝีตีนระดับเขาก็ยังเป็นตัวจริงให้กับทีมระดับชั้นนำได้สบายๆและตอนนี้นะครับก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักหน่วงกับแอตมาดริดอีกด้วยคนที่ หก มาริโอเกอร์เซ่จากดอร์ทมุนด์ใครจะไปเชื่อว่าชะตากรรมชีวิตฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยช่วยให้ทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์โลกมาครองได้มาปี สองพันสิบสี่ ตอนนี้ด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด เกอร์เซ่ควรจะอยู่ในจุดพีคที่สุดของอาชีพค้าแข้งได้แล้วแต่นี่กลับกลันโดยสิ้นเชิงจะเรียกได้ว่าเขาอยู่ในจุดต่ำสุดตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเลยก็ว่าได้ด้วยอาการบาดเจ็บด้วยโรคภัยต่างๆทำให้พัฒนาการของเขาหยุดชะงักแถมถอยหลังลงคลองอีกต่างหากยังมีความพยายามจะจับเกอร์เซ่ต่อสัญญาฉบับใหม่ดีกว่าเสียไปฟรีๆเพราะดูแล้วอย่างไรน่าจะยังพอขายได้ราคาแน่ๆแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ตัวนักเตะนี่แหละที่ยังลีลาตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะอยู่หรือไปจากเสือเหลืองกันแน่ คนที่ เจ็ด เอริกไบยี่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไบยี่ย้ายจากบียาร์เรอัลมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัวกว่า สามสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบหก และกลายเป็นกำลังสำคัญของปีศาจแดงช่วยพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและคาราบาวครับมาครองได้สำเร็จแต่ทว่าหลังจากมีซีซั่นที่สวยงามราวกับฝันพายุร้ายก็เข้ามาเยือนเมื่อเขาเริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนจนกลายเป็นเรื้อรังเจ็บ สาม เดือนกลับมาเล่น สาม นัดก็เจ็บไปอีกวนลูปแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เรื่อยไปจนถึงปัจจุบันวันนี้นั่นทำให้ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบห้า ก็ไม่ได้ลงสนามต่อเนื่องจนกลายเป็นเหมือนส่วนเกินของทีมไปแล้วและนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผีแดงถึงยังไม่ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณาหรือยังไม่ใช้แม้กระทั่งออปชั่นขยายสัญญาหนึ่งปีทั้งที่ก็มีอยู่นั่นเนี่ยคนที่ แปด ดรีมเมอร์เทนจากนาโปลีแม้จะเป็นแข้งระดับซีเนียร์เพราะอยู่มานานตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แถมทำผลงานได้ดีจนเป็นที่รักของแฟนๆ แต่ล่าสุดก็เป็นหัวโจกที่ปลุกอารมณ์ให้เพื่อนร่วมทีมบอยคอตและต่อต้านคำสั่งของออเรลิโอ เดโรเรนติสประธานสโมสรจนเกิดเป็นคลื่นใต้น้ำพร้อมกระแสทีมแตกซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจทำแบบนี้มันไม่มีทางที่จะต่อสัญญาอยู่ร่วมกันต่อไปแน่นอนทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเดโรเรนติสประธานของทีมจะตัดสินใจขายทิ้งแม่งตั้งแต่มกรานี้เลยสนนราคาก็ประมาณ แปดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์หรือมีอีกทางคือจับแม่งดองเล่นและยอมเสียฟรีๆตอนสิ้นปีซึ่งตอนนี้ก็มีอาร์เซนอลดอร์ทมุนด์และก็เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจในผู้นี้อยู่ คนที่ เก้า เนมันยา มาติชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงของโซชาเมื่อปลายปี สองพันสิบแปด ทำให้มาติชสูญเสียตำแหน่งตัวจริงเพราะโอเลกุนนาโซชากุนซือใหม่ของทีมไม่ชอบนักเตะเชื่องช้าและก็มีแนวคิดจะดันเด็กดาวรุ่งให้พุ่งขึ้นมามากกว่าซึ่งแน่นอนว่ามาติชไม่พอใจถึงแม้จะไม่เคยออกมาพูดออกสื่อแบบตรงๆแต่ก็มือลั่นกดไลค์ไอจีข่าวลือการย้ายทีมของตัวเองเป็นระยะระยะซึ่งเชื่อว่าแมนยูน่าจะกำลังเสียมาติชไปให้กับน้ำมูรินโญ่ที่กำลังรอร่วมงานกับศิษย์รักเก่าอย่างมาติชอีกรอบแต่ก็มีอินเตอร์มิลานกับแอตมาดริดที่ให้ความสนใจในตัวมาติชอยู่เช่นเดียวกัน คนสุดท้ายไรอันเฟรเซอร์จากสโมสรบอร์นมัธบอร์นมัธจัดเงินแค่ สี่แสน ปอนด์คว้าตัวเฟรเซอร์มาจากอบดีในปี สองพันสิบสาม ซึ่งที่ไม่ได้คาดหวังอะไรกับแข้งรายนี้เท่าไหร่แต่ทว่าเฟรเซอร์กลับทำเซอร์ไพรส์พัฒนาตนเองจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมซึ่งวินาทีเดียวที่บอร์นมัธจะขาดเขาไปก็ทำให้มีปัญหาและก็ถือว่าเขาเป็นนักเตะคู่บุญของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือบอร์นมัธเลยก็ว่าได้ซีซั่นที่แล้วถือว่าเป็นปีทองของเฟรเซอร์เพราะเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจบซีซั่นด้วยการทำไปถึง สิบสี่ แอสซิสต์เป็นรองแค่เอเดนอาซาร์ที่ทำไปแค่ สิบห้า แอสซิสต์เพียงแค่คนเดียวซึ่งตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวอย่างชัดเจนว่าอาร์เซนอลพร้อมทุ่มเงินกว่า สามสิบ ล้านปอนด์คว้าตัวไปร่วมทีมแม้ซีซั่นนี้ฟอร์มจะ drop ลงไปนิดนึงแต่ก็ยังเป็นกำลังสำคัญของบอร์นมัธอยู่ดีหากว่าปืนใหญ่ต้องการอยากได้อยู่ก็รีบๆมาเอาไปซะเพราะตอนนี้คงไม่แพงแล้วหากปืนใหญ่ช้าอีกอาจจะโดนปาดหน้าแย่งไปเหมือนหลายๆรายก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะครับและนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม